สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็มีคำถามมาคิดว่าน่าจะ เกี่ยวข้องกับที่ผมทำอยู่แล้วก็ลงไป หลายเรื่องนะครับเกี่ยวกับฝรั่งคราวนี้มาเน้นในเรื่องของว่า ผิวของฝรั่งเนี่ย คือให้ช่วยสรุปสาเหตุให้หน่อยว่า พอฝรั่งแก่แล้วเนี่ย ผิวไม่สวยมีสาเหตุหลักๆมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็โอเคอยากรู้ในเรื่องของสาเหตุที่ว่า เกี่ยวข้องกันและส่งผลให้ผิวฝรั่งเนี่ยมันไม่สวยแล้วก็ไม่เนียนนะครับเหมือนที่ผมเอามาโชว์ในวันนี้นะครับ ว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างอย่างลูกนี้เองนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของผิวเนี่ยไม่เกลี้ยงนะครับมีรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของการเข้าไปดูดกินน้ำเลี้ยงด้วยนะครับ วันนี้ผมจะขอแยกประเด็นตามนี้นะครับก็คือว่า หนึ่งเลยเกิดจากผลฝรั่งเองนะครับหรือว่าต้นฝรั่งเองที่ส่งผลให้ ฝรั่งเนี่ยพอแก่แล้วเนี่ยผิวไม่สวยนะครับแล้วก็2เป็นแมลงศัตรูพืชนะครับ โดย ข้อ1ก่อนนะครับว่าจากต้นฝรั่งเองเนี่ย หรือว่าเจ้าตัวของฝรั่งเองเนี่ยที่ทำให้ ผลไม่สวยเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรก็ หนึ่งเลย ที่คุยกันว่าผิวไม่สวยแล้วเป็นสาเหตุที่พอแก่แล้วเนี่ยผิวก็กระด่างกระดำนะครับคือเวลาเรามาดูลูกนะครับ มันจะมีลูกเสียดายนะครับกับลูกที่เรา มองว่า เราห่อแล้วเนี่ยผิวจะสวยในภายภาคหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ลูกเสียดายหมายถึงว่าลูกเนี้ยก็ ห่อไว้กินก็ได้เนาะอะไรเงี้ยครับ คือไอ้ลูกเสียดายเนี่ยเวลามันก็จะเหมือนของผมที่ผมห่อไว้เงี้ยนะครับผิวไม่สวยหรอกแต่มันก็คือ อร่อยนั่นแหละแต่แค่ว่าเวลาเราไปวางขายตลาดนะครับ มันจะทำให้ราคาตกเพราะว่าถ้าเกรดนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นเกรด B นะครับผิวไม่สวยก็เขาจะตีตกมาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ คือต้นที่ผมบอกเนี่ยมันมีลูกดีกับลูกเสียดายนะครับ ซึ่งถ้าคนที่เราทำส่งตลาดนะครับเขาก็จะเลือกผลที่เรียกว่า ผิวไม่มี ตำหนินะครับก่อนที่จะห่อเนี่ยเราควรจะต้องพิจารณาว่าผิวของฝรั่งเนี่ยไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเพื่อประกอบวิดีโอนะครับว่าผิวที่ไม่มีตำหนิเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของผิวไม่มีตำหนิก่อนนะครับแล้ว ดูว่าถ้าเราจะเลือกลูกในการห่อแล้วไม่ให้เกิดเป็นแบบที่เป็นลูกเสียดายเหมือนที่ผมโชว์อย่างเงี้ยเนาะ ผิวจะเกลี้ยงจะมนอย่างเงี้ยนะครับเรามีการเลือกลูกยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเรื่องของการเลือกนี้เราจะไปดูกันว่า ฝรั่งที่ ผิวไม่เกลี้ยงแบบนี้ตอนโตนะครับแล้ว เขาเรียกว่าตกเกรดไม่ได้ราคาแบบนี้นะครับ จากการที่เขาเรียกว่าลูกเสียดายอ่ะห่อไว้ก็ได้ แล้วก็จะไว้กินเนี่ยก็คือตัวนี้เองเนี่ยเกิดจาก เรียกว่า ช่วงที่เราเลือกลูกตอนแรกนะครับถ้าเราเลือกลูกเป็นลายนะครับโตมานะครับมันก็จะเป็นลายแบบนี้ติด กับลูกมานะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ถ้าไม่ดูดีๆนะครับก็จะมีเพลี้ยแป้งเข้าไปอยู่ตอนเราห่อ ก็ทำให้ตอนโตเนี่ยถือว่าอันนี้มันมีแค่ตัว2ตัวนะครับแต่ว่าถ้ามันมีเป็นฝูงนี่ คือมันจะสร้างเป็นจุดเขียวๆแบบนี้ครับบุดกินน้ำเลี้ยงแล้วก็จะทำให้ผิวฝรั่งเนี่ยเราไม่สวยอันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการเลือกลูกฝรั่งเนี่ยที่จะไม่ทำให้มันเกิดลายแบบเนี้ย เราจะเลือกลูกแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับรุ่นฝรั่งที่กำลังจะห่อนะครับก็คือ หงเปาซือในสวนเนี้ยก็คือมีอยู่ประมาณ50ต้นครับที่เป็นต้นใหญ่นะครับแล้วก็เป็นต้นเล็ก โซนอื่นๆที่กำลังจะทำการ ปรับสวนใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นต้นแม่หงเปาซือ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ฝรั่งที่เราควรจะเลือกนะครับห่อ โตมาแล้วเนี่ยผิวจะสวยเรียบคือเราต้องเลือกแบบไหนอย่างตรงนี้เองนะครับจะเป็นลูกกำลังห่อก็คือลูกขนาดเท่าเหรียญบาทเนี่ย เราก็เริ่มมาห่อได้แล้วโดยที่เราเวลาเราสังเกตเนี่ยเราต้องดูว่ามี เพลี้ยเข้ามาอยู่ในจุกกลีบฝรั่งไหมนะครับ ลูกของฝรั่งเนี่ยเกลี้ยงไหมมีรอยไหมถ้า มันมีรอยนะครับเราไม่ต้องไปห่อให้เสียเวลาเพราะว่าพอแก่แล้วเนี่ย เราจะ ไม่ได้ราคาตรงนี้แต่ถ้าเกิดใครทำอินทรีย์นะครับไม่ได้เน้นเรื่องความสวยงามก็ สามารถห่อได้เหมือนกันอย่างตรงนี้เองจะเห็น ในวิดีโอว่าลูกเนี่ยเขาใส่ปิ้งเลยนะครับแต่กิ่งนี้เองเนี่ยเราก็ต้อง รักพี่เสียดายน้องเนาะเราอาจจะต้อง เลือกผลใดผลหนึ่งยิ่งจุกแบบนี้นะครับเพิ่งโรยลาแบบนี้เราก็ต้องสังเกตว่า มีเพี้ยเข้ามาอยู่ไหมถ้าไม่มีเนี่ยเราก็สามารถที่จะห่อได้เลยนะครับแล้ว ฝรั่งที่ เราควรจะต้องพิจารณาว่าเรื่องผิว ที่มันเห็นชัดๆแล้วถ้าเกิดมันโตไปแล้วเนี่ยผิวมันจะไม่สวยเหมือนลูกที่ผม ยกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ อันนี้มันจะเป็นผิวเห็นไหมครับรอยแตกซึ่งพอโตไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเหมือนที่มือผมถือนะครับ จะทำให้ฝรั่งเนี่ยผิวไม่สวยมันจะปูดให้เห็นชัดแบบนี้นะครับว่าพอมันเป็นแบบนี้ก็จะเสียราคาแต่ถ้าเกิดลูกใสๆแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะตัด คัดลูกแล้วก็ห่อได้เลยนะครับเห็นใสแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุกที่มันปิดอยู่ ซึ่งถ้าเราสังเกตแล้วมันไม่มีแมงอะไรเขาเรียกว่าเพี้ยแป้งเนี่ยมาอยู่ตามจุกเนี่ยเราก็สามารถห่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่กำลังห่อเนี่ยถ้าเกิดเราห่อได้ไวนะครับผิวก็จะสวยยิ่งขึ้นนะครับรุ่นที่กำลังห่อประมาณเหรียญบาทครับจะดีมาก จะห่อแบบเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยไว้จนใหญ่เกินไปเราก็ต้องมาพิจารณาว่าผิวเนี่ย ยังสวยอยู่หรือเปล่านะครับเราโดยการที่ว่าเราก็ต้องพลิกดู อย่างของผมเองเนี่ยผมจะมีช่วงในการพ่นกำจัดพวกแมลงอยู่นะครับก็จะทำให้การคัดผลฝรั่งของผมเนี่ย เขาเรียกว่า ผิวสวยครับ ที่เราจะทำผลิตผลนะครับเนี่ยมันต้องใสๆแบบนี้นะครับ เวลาห่อไปแล้วพอโตแล้วเนี่ยผิวเขาก็จะสวยแต่ถ้าเกิด เจอแบบนี้คือเหมือนที่ผมพาไปดูนะครับสาเหตุว่า ตอนที่เราคัดเลือกลูกเนี่ยเราไปเจอลูกลายแล้วเราไปห่อนะครับเนี่ยนะครับใสๆอย่างเงี้ยประมาณเหรียญบาทเนี่ย ห่อได้เลยครับรับรองโตไปเนี่ย ผิวสวยแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นหงเปาซือที่ติดกันพรึบพรับ เนี่ยครับติดทุกข้อครับติดทุกช่อ ที่เราเด็ดยอดไปก็จะเด็ดติดทั้งหมด มันก็จะสลัดติดออกมานะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้อาจจะย้อนไม่เห็นเดี๋ยวผมโน้มลงมาเนี่ยครับ อันนี้ ติดอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เรากำลังผลิตเนี่ยครับถ้าเราปล่อยจนช้าเกินไปบางทีเนี่ยมันมีพวกแมลงพวกอะไรมันเข้ามาทำลายผลครับมันก็จะทำให้ ผิวเนี่ยมันไม่สวยละนะครับสังเกตลูกนี้ เนี่ยครับนี่ขนาด พ่นและดูแลนะก็ยังพลาดอยู่แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้เรื่องของสี ให้สวยๆนะครับแล้วก็รสชาติให้ดีๆนะครับ ก็ให้แคลเซียมโบรอนเนี่ยผสมไประหว่างฉีดพ่นได้นะครับก็จะทำให้ฝรั่งของเราเนี่ยสีสวยนะครับแล้วก็ลูกสมบูรณ์นะครับ ผลเนี่ยก็จะเกลี้ยงด้วยสวยด้วยนะครับสามารถให้เข้าไปได้ก็การดูลูกช่วงที่เราจะ ก่อนที่เราจะห่อผลก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้มีการไปดูลูกมาแล้วนะครับคราวนี้เราก็กลับมาสรุปในส่วนของอันที่2ก็คือว่าประเด็นจากต้นฝรั่งเองนะครับ แล้วประเด็นที่2นะครับ คือที่ส่งผลให้ ผลมีเป็นเขียวเป็นจุดๆนะครับจุกไม่สวยนะครับ มีสาเหตุจากแมลงศัตรูพืชก็คือ1เลยที่ ชอบเข้าไปอยู่เลยก็คือเพี้ยแป้งครับเพี้ยแป้งเนี่ยชอบเข้าไปอยู่ ที่ขั้วฝรั่งนะครับซึ่งเวลาเราตัดเนี่ยบางทีถ้ามันเข้าไปลุกลานจนมันเยอะเนี่ยมันก็จะกินผิวเหมือนวิดีโอหนึ่งที่ผมลงไปนะครับว่า เพี้ยแป้งเนี่ยมันแตกต่างจากแมงหวี่ขาวยังไงถ้าเกิดใครอยากเห็นตัวแบบชัดๆคือตัวนั้นนะถ่ายแบบมาโครให้เห็นครับมันก็จะเข้ามาอยู่ที่จุกแบบนี้ครับมาดูดกินน้ำเลี้ยงซึ่ง บางท่านอาจจะไม่รู้ว่า ตอนที่เราสำรวจนะครับกลีบฝรั่งตอนแรกเวลาเราก่อนที่เราจะห่อเนี่ยเราจะทำการ ถ้าเป็นไต้หวันนะครับเขาจะมีพู่กันหรือแปรงอันนึงนะครับเอาไปเขี่ยด้านในจุกด้านล่างนะครับก่อนห่อครับเพื่อที่เอาพวกเพลี้ยพวกอะไรออกนะครับแล้วก็พ่นเป็นสารป้องกันสารป้องกันตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะใช้ได้นะครับเพราะว่า ผลฝรั่งเนี่ยกว่าจะแก่นะครับใช้เวลาประมาณ60วันซึ่งสารเนี่ยถ้าสมมุติเราใช้เป็นสารพ่นก่อนห่อนะครับก็พวกสารป้องกันเชื้อราเช่น แมงโคเซปครับคาร์เบนดาซิมพวกนี้นะครับแล้วก็ สารป้องกันแมลงนะครับที่เราจะพ่นควบคู่กันไปนะครับก็จะมีในส่วนของอะบาเมกตินก็ได้นะครับไซเปอร์เมกตินก็ได้นะครับ เราจะสามารถ ให้ตัวนี้ไปได้อีกอันนึงก็ที่ไม่ค่อยได้ใช้กันก็จะเป็นคอไพริฟอสตัวนั้นมันก็จะเป็น น่าจะยกเลิกไม่ได้ใช้กันแล้วแต่ว่าก็ยังมีเห็นที่ใช้กันอยู่ก็คือว่าสามารถที่จะพ่นป้องกันตรงนี้ได้ถามว่าในเรื่องของการตกค้างนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ว่าเวลาเราพ่นไปแล้วนะครับ สารที่เวลาเจอกับแสงแดดเจอสายลมหรือว่าสภาพภูมิอากาศ15วันเท่านั้นนะครับเกลี้ยงสังเกตไหมครับ ถ้าเราไม่ได้คุมเนี่ย แมลงมันจะเข้ามาลุมแต่ถ้าเกิดเราลุมเราคุมแล้วเนี่ยมันจะไม่เข้ามาแต่เราจะสามารถป้องกันมันได้จนถึง60วันเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพอมันเข้ามาเจออุ้ยลูกนี้มีการป้องกันมาแล้วไม่เข้ามาดีกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดใครมีจำนวนต้นไม่เยอะเนี่ยก็จะสามารถที่จะควบคุมมันได้โดยการที่ ใช้แปรงนะครับแปรงมาปัดลูกนะครับแล้วก็เลือกลูกใสๆสวยๆนะครับ เอามา ห่อนะครับเพื่อที่จะได้เวลาแก่แล้วเนี่ยลูกฝรั่งก็จะสวยเนียนด้วยนะครับแล้วในส่วนของการป้องกันที่ผมบอกนะครับก็คือพอมีต้นเล็กๆเนี่ย เราจะใช้อะไรมาป้องกันมันได้ก็คือพวกน้ำส้มควันไม้ครับน้ำหมัก ผิวมะกรูดอย่างเงี้ยครับเอามาผสมเพื่อให้มันมีกลิ่นแล้วเวลาเราฉีดเข้าไปนะครับมันจะทำให้ในเรื่องของพวกแมลงพวกนี้มันไม่มาซุก อยู่ในถุงของเรามากินน้ำเลี้ยงของฝรั่งเรานะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือต้นเนี่ยต้องโปร่งเหมือน ที่ผมตัดแต่งนะครับเพื่อที่โคนเนี่ยเราจะได้ดูได้ว่าไอกองทัพที่มันเคลื่อนย้ายกองพลเพี้ยพวกนี้ไปตามจุดต่างๆเนี่ยมันขึ้นไปไหมนะครับซึ่งถ้ามันขึ้นเนี่ยเราจะได้กำจัดมันได้ถูกต้องเพราะว่าพอเราห่อไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถพ่นกำจัดพวกมดพวกนี้ได้โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อลูกที่เราห่อนะครับเพราะว่าลูกที่เราห่อเนี่ยเรา มีการหุ้มห่อด้วยพลาสติกซึ่งมันไม่ได้มาโดนเขาเรียกว่าโดยตรงเราก็จะให้พวกตามที่ โคนต้นขึ้นมาตามลำต้นครับฉีด หรือจะใช้เป็นผงโรยเพื่อที่จะป้องกันพวกมดพวกนี้ที่จะขึ้นมาเคลื่อนย้ายเพลี้ยที่จะมาอยู่ที่จุกแบบนี้นะครับ ทำให้ เพลี้ยพวกนี้มันไม่มีคนมาเคลื่อนย้ายนะครับ พอไม่มีคนเคลื่อนย้ายเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะมาอยู่ในต้นของเราได้ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่มีสมาชิกถามกันมาว่าสรุปหาสาเหตุให้หน่อยว่า ฝรั่งที่มันผิวไม่สวยเนี่ยก็มันเกิดจากอะไรก็คือหนึ่งเลยเกิดจากที่ว่าเราเวลาเราอันนี้ขอสรุปประเด็นสุดท้ายนะก็คือหนึ่งเลยเกิดจากเรา ไปเลือกลูกที่มันผิวไม่สวยนะครับเป็นลูกเสียดายเหมือนที่ผมบอกลูกเสียดายเอามาห่อพอสุดท้ายแล้วพอมันโตไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีรอยขีดข่วนอย่างนี้บางทีที่ผมบอกไปว่ามันเกิดจากต้นมันเองก็คือกิ่งพวกอะไรเงี้ยครับ มันไปถูกันนะครับไปถูโดนลูกแล้วช่วงที่เราไปเลือกห่อเนี่ยเราก็บอกเออลูกนี้ก็ห่อนะเอาไว้กินเองอะไรเงี้ยหรือบางทีหลงไปห่ออีกด้านนึงไม่ได้พลิกเนี่ย ไปห่อไปแล้วนะครับมันก็ทำให้ผิวฝรั่งของเราเนี่ยพอโตมาแล้วมันจะดันชัดเจนมันก็จะแตกออกมาก็จะเห็นเป็นผิวที่มันไม่สวยนะครับ และประเด็นสุดท้ายก็คือประเด็นเรื่องของแมลงศัตรูพืชก็ที่เกี่ยวข้องสุดๆก็จะเป็นพวกเพลี้ยแป้งนะครับที่เข้ามาอยู่ส่วนใหญ่เพลี้ยอ่อนจะไม่เข้ามาซุกอยู่ในผลนะครับมันจะอยู่ที่กินที่ปลายยอดอย่างเดียวนะครับดังนั้น ศัตรูที่สำคัญ สำหรับฝรั่งที่จะทำให้มันไม่สวยเนี่ยก็คือมีเพลี้ยแป้งที่จะเข้าไปอยู่แล้วก็ไปดูดกินน้ำเลี้ยงทำให้ผิวฝรั่งเนี่ยมันไม่สวยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็รายการเราเนี่ยจะผลิตตัวของวิดีโอในทุกๆวันนะครับแล้วก็จะลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับเพื่อที่แชร์ประสบการณ์โดยตรงจากที่ผมทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในสวนแล้วนะครับเอามาฝากกันนะครับก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวน ลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ